วัสดี FC ครับ นะ Happy Mom Day นะครับ Happy Mom Day นะครับ Mother Day นะครับ สวัสดีวันแม่ด้วยครับ นะฮะใครที่มามีคุณแม่อยู่นะครับ ใครพาคุณแม่ไปเที่ยวทานข้าวที่ไหนนะฮะขอให้มีความสุขนะครับ วันนี้วัน คุณแม่ Day นะครับนะก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านในเมืองไทยนะฮะทั่วโลกเลยนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับ ลูกหลานเอ็นดูนะครับ ลูกหลานรักคุณแม่ทุกวันทุกคนทุกครอบครัวเลยนะครับนะครับ ขอบคุณจริงๆนะฮะที่แบบเป็น FC กันนะครับขอ FC มีความสุขพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว ด้วยความรักด้วยความอบอุ่นนะฮะนะครับนะวันนี้ผมชวลิตตอนนี้ยังอยู่ที่โชว์รูมอยู่เลยนะครับนะฮะนะครับก็ นะฮะก็ผมไม่ได้พาคุณแม่ไปเที่ยวเพราะคุณแม่ผม ท่านเสียไปนานแล้วนะฮะก็ยังระลึกถึงอยู่เสมอนะครับนะฮะนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่มีคุณแม่อยู่รักคุณแม่มากๆนะครับ นะฮะรักท่านมากๆพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะครับนะครับ วันนี้ผมนะมีรถสวยๆนะฮะ2 คันเป็นเจ้า INNOVA นะฮะที่ผมเลือกมาในวันMother Day นะครับในวัน Mother Day วันนี้นะครับ ก็ขอส่งความสุขนะฮะใครอยากซื้อรถเป็นของขวัญให้กับตัวเองพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะราคาไม่แพงแล้วก็รถดูดีมากๆเลยเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับนะฮะเป็นเจ้า INNOVA นะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะคันขวามือของผมก่อนเลยในงบน้อยๆ200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนะเพื่อนๆครับ INNOVA นะครับปี 12 นะครับเพื่อนๆครับสวยมากนะครับเป็นรุ่นตัวนะตัว G นะฮะรถสวยมากเลยนะครับคันนี้ป้ายแดงคันนี้สมัยก่อนก็ประมาณล้านต้นๆนะฮะนะครับวันนี้สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะไม่เพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับไม่เพียงแค่ 120,000 กิโลแท้ๆเลยนะฮะนะครับไม่น่าเชื่อเลยรถคันนี้สวยมากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ7ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะฮะราคา ของเขาเคยตั้งไว้ 300,000 นิดๆวันนี้ผมวันคุณแม่ Day วันแม่นะครับผมขอลดราคาให้เพื่อนๆเหลือ 288,000 บาท 288,000 บาทนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 10,000 กิโลคันนี้นะฮะ1ปี 10,000 กิโลรถปี 12 นะรถปี 12 นะครับเพื่อนๆครับสวยมากเลยนะฮะน่าใช้มากเป็นเครื่องเบนซิน 2,000 ไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวสวยสุดๆนะฮะกล้าท้าพิสูจน์เลยว่าถ้ารุ่นนี้แบบนี้นะฮะคันนี้ติด1ใน 10 ของเมืองไทยแน่นอนผมกล้าท้าเลยนะครับสวยสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ288,000 บาทงบน้อยมาคันนี้ไปเลยเครื่องเบนซินอ่ะมาดูเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยมากเลยนะครับกับเจ้า INNOVA คันนี้นะครับสวยทั้งภายในภายนอกเลยนะครับเพื่อนๆครับใครมาไม่สวยนะฮะผมบอกให้เลยผมแถมให้ 100,000 บาทเลยคันนี้จริงๆ กล้าท้าพิสูจน์เลยนะฮะ นะรถปี 12 ก็จริงแต่ว่าสภาพป้ายแดงเลยเพื่อนๆนะครับสภาพเกือบป้ายแดงเลยเพื่อนดูดินะ เราเฟ้นหารถสภาพ นะ สุดๆไปเลยฮะกับเจ้า INNOVA รถ 7 ที่นั่งนะฮะที่น่าใช้นะฮะ ใครอยากเป็นของขวัญวันแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวผมยินดีเลยนะครับป้ายแดง1 ล้าน 2 วันนี้เหลือประมาณ 25% นะฮะนะครับ 288,000 บาทเองนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปี กิโล1 ปี 20,000 กิโลเลยเอา1 ปี 20,000 กิโลเลยนะครับเครื่องเกียร์ให้นะฮะรถปีเก่าๆก็กล้ารับประกันท่านจริงๆนะฮะนะครับ1 ปี 20,000 กิโลคันนี้สวยจริงๆนะเพื่อนๆครับนะฮะ 288,000 บาทไปดูภายในเลยว่าสวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนๆฮะ ภายนอกก็สวยกิ๊บภายในก็สวยเท่นะเพื่อนฮะ ใหม่มากๆเลยกับรถ INNOVA นะฮะ นะครับ7ที่นั่งครอบครัวจริงๆ คนที่รักสายครอบครัวคนที่รักครอบครัวสายพาลูกเต้าไปเที่ยวพาปู่ย่าตายายไปเที่ยวพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวมาเลยครับคันนี้นะฮะเราจัดให้ท่านเลยนะฮะ เป็นเลขไมล์ 120,000 กิโลกับ INNOVA 7ที่นั่งนะครับเบนซินล้วนๆเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ภายในเป็นเบาะผ้าของเขาเลยนะฮะเป็นลายริ้วน้ำนะฮะเป็นลายแม่น้ำสวยมากภายในสวยจัดภายนอกสวยจัดนะฮะ รับรองว่าไม่เคยเฉี่ยวชนเลยนะฮะแล้วก็ภายในสวยขั้นเทพ นะครับกล้าซื้อรถที่นี่ดีอย่างไรทำไมต้องซื้อรถบ้านคุณชวลิตทำไมต้องตัดสินใจซื้อรถที่นี่ นะครับเรามีเล่มทะเบียนตัวจริง เล่ม ขอเล่มหน่อยเล่มจริง ใบสีชมพูด้วยนะฮะ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะฮะนะครับว่ารถของเรา นะถูกต้องตามกฎหมายทุกประการตัวจริงเสียงจริงของจริงในวงการอย่างแน่นอนนะฮะเราไม่ทำให้เราเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอน นะผมค้าขายรถมา33 ปีนะฮะ เราไม่กล้าเสียชื่อเราทำทุกอย่างถูกต้อง ทุกประการเราทำทุกอย่างให้เพื่อนๆรักเราเราทำทุกอย่างให้เพื่อนๆนะครับ FC เราไม่เสียหายอย่างแน่นอนนะครับเราไม่เอาชื่อเสียงเราไป นะฮะไปเสียหายอย่างแน่นอนนะครับนะฮะผมกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองตัวจริงเสียงจริงของจริงในวงการแน่นอนนะฮะเราจะทำโชว์รูมขนาดนี้เราไม่กล้าซี้ซั้วท่านแน่นอนนะครับ นะฮะเราคัดรถสวยคุณภาพดีเกรด A นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยรถเรามีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันเลยนะครับนะฮะ ดูนะแล้วผมเป็น CEO เองเป็นเจ้าของเองนะฮะ CEO เองเจ้าของเองมารีวิวท่านเองมาเสิร์ฟรถสวยๆให้กับท่านเองท่านไม่ต้องกังวลเลยท่านไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวแน่นอนนะครับ นะทุกอย่างเรา เสียงเหมือนกับเธอเลย โอ้โห นะทุกอย่างเรา คัดสรรจากใจจากจิตวิญญาณจาก ความรู้ที่มีนะฮะจากประสบการณ์นะฮะที่ผมมีกว่า30 ปีนะฮะ นะครับเรา มุ่งมั่นตั้งใจ นะฮะแน่นอนกับท่านแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเราบอกให้เลยว่าเรา ตัวจริงเสียงจริงในวงการแน่นอนเพื่อนๆฮะ33 ปีเป็นหลักประกันนะครับดังสโลแกนที่ว่าเพื่อนๆครับ ท่านดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า33 ปีนะเราซื้อรถ มากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ360 องศาเลยกับโชว์รูมบนเนื้อที่กว่า 5 ไร่มาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับตรงข้าม central salaya เลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะฮะ รถบ้านคุณชวลิตช่อง CHAWALIT CAR นะครับเพื่อนๆครับนะฮะกับเจ้า INNOVA รถ ที่ดีที่สุดในเมืองไทยรุ่นหนึ่ง จากราคาตั้งไว้ 328,000 บาทวันนี้ลดให้ไปเลยนะฮะ 40,000 บาทเหลือ 288,000 บาทเลขไมล์ 120,000 กิโลแท้ๆเป็นเกียร์ออโต้นะครับสวยมากนะครับนะหมุนอีกหนึ่งรอบแล้วปิด เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลยนะฮะ INNOVA สวยๆ 200,000 กว่าบาทได้ไปทั้งครอบครัวเลยนะครับกับเจ้า Toyota INNOVA เบนซินล้วนๆนะฮะนะครับซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะครับนะฮะแล้วต้องกราบขอบคุณ FC จริงๆนะฮะตะกี้นี้เซลเคนะครับ ตะกี้นี้เซลเคไลฟ์สดไปอ่ะตามมาหน่อย Isuzu D-Max คันนี้ ลูกพี่ผมโอนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจาก จังหวัด อะไรนะ พัทลุงนะ FC พัทลุงกราบขอบคุณ FC พัทลุงด้วยครับ กราบขอบคุณมากๆเลย FC พัทลุงซื้อไปแล้วนะฮะ 295,000 คันนี้ตะกี้โทรมาประมาณ30 สายแล้วฮะสายไม่จริงๆ ไปเรียบร้อยแล้วกับเจ้ารถปี 12 นะฮะกับเจ้า Isuzu D-Max All New เครื่องยนต์นะครับ 2,500 cc รถสวยมากเลยนะฮะสีดำอาหมุนหน่อยนะ ขายไปเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า Isuzu D-Max Highlander Gear Auto นะครับสีดำสวยมากมีเดียวเลยนะครับ ขอบคุณ FC พัทลุงด้วยนะฮะ นะพี่อะไรจำไม่ได้แล้วนะฮะเมื่อกี้เซลเคไปทำใบซื้อขายให้อยู่โอนจองมา 50,000 แบบไม่เห็นรถเลยนะฮะนะครับแบบไม่เห็นรถเลยนะครับนะฮะสวยมากๆแล้วก็น่าใช้จริงๆขอบคุณจากใจผู้ชายคนนี้นะฮะโชริตวณิธนานันท์กระบี่มือหนึ่งแล้วอยู่มือสองนะครับนะฮะละตอนนี้ผมบอกของผมขายรถทางออนไลน์เนี่ยประมาณ 90% แล้วนะนี่คันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนะกราบขอบคุณ FC เหมือนกันซื้อไปแล้วไม่ต้องดูรถเลยนะฮะจองมาในออนไลน์แล้วนะฮะจองมา10,000นะฮะคันนี้นะฮะซื้อเงินสดเหมือนกันนะครับกับเจ้า Honda Civic FB นะฮะนะครับ จองเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆฮะเรียบร้อยแล้ว 299,000 บาทคันนี้ก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับต้องกราบ คุณเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยกันและเข้ามาช่วยแชร์ให้ผมเปิดการมองเห็นให้ผมมีเพื่อนๆเยอะ มีคนรู้จักผมเยอะมีคนรักใคร่ผมเยอะก็เพราะเพื่อนๆนี่แหละครับที่ให้ความเมตตาผมนะฮะนะครับนะฮะเราต้องพยายามทำตัวให้น่ารักทำตัวให้ดีซื่อสัตย์กับลูกค้าที่สุดนะครับนะเพื่อนๆครับนะอ่ะเดี๋ยวไปดูคันนั้นต่อนะฮะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณ FC จริงๆคันนี้จากใต้เลยพัทลุงคันนู้นกรุงเทพนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ เดี๋ยวเหลือ INNOVA อีกหนึ่งคันนะที่ผมจะนำเสนอท่านนะครับ INNOVA คันนี้ปี 17 นะฮะปี 17 สีขาวนะฮะเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเป็นเครื่องดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ ปี 17 เลขไมล์160,000 170,000 กิโล ป้ายแดง1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะฮะเลขไมล์160,000 170,000นะฮะ ป้ายแดงล้าน นะฮะ ป้ายแดงล้าน <coughs> 2นะฮะ วันนี้เรารถมือเดียวเลย ดีเซลเป็นตัว G นะตัวคริสต้านะครับเพื่อนๆครับป้ายแดงประมาณ1.2 ล้านกว่าๆวันนี้เคยตั้งไว้599 599,000วันนี้ผมจัดโปรวันแม่นะเพื่อนๆฟังให้ดีๆนะฮะคันนี้ จัดโปรวันแม่รถไม่เกิน10ปี รับประกันให้เพื่อนๆนะฮะ2ปี 60,000 กิโลอ้าวโปรวันแม่ไปเลยนะรถไม่เกิน10ปีเรามีกรมธรรม์ประกันชีวิตผมซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้เพื่อนๆนะฮะ2ปี 60,000 กิโลนะครับนะฮะนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับศูนย์ Honda เลยเครื่องเกียร์2ปี 60,000 กิโล แล้วลดราคาจากป้าย599เหลือเพียงแค่ฟังให้ดีนะ500,000ไม่เคยขายราคานี้เลยนะฮะ555,000 บาทเอาหัวเราะกันให้ดังๆเลยฮะ555,000 บาทโปรวันแม่นะฮะ ลดไปเลยนะฮะเยอะมากๆนะลดไปประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะแล้วก็แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก2ปี 60,000 กิโลนะครับ2ปี 60,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะเอานะ INNOVA เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 INNOVA Crysta 2. นะ 2.8 เครื่องยนต์ 2008 ตัว G นะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีที่สุดในเมืองไทยรุ่นหนึ่งนะฮะ INNOVA Crysta นะครับเพื่อนๆครับสวยหล่อนะครับแล้วก็น่าใช้มากนะฮะเป็นรถ7ที่นั่งภายในก็สวยมากนะฮะ ภายในสวยมากนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ ภายในสวยมากนะครับเป็นรถที่เรียกว่า หล่อไม่เกรงใจใครนะฮะแล้วก็คุ้มค่าไม่เกรงใจใครนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรียกว่า ไปไหนไปกันนะฮะเหนือใต้ออกตกนะครับอีสาน นะฮะกระบี่นะฮะใต้ก็ไปได้หมดอีสานนะฮะอุบลนะฮะขอนแก่นนะฮะได้หมดเลยนะฮะเพื่อนๆครับสวยมากนะฮะบอกให้เลยว่าแข็งแรงทนทานใช้งานหนักกับเจ้า INNOVA Crysta 2.8G นะฮะที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะคือตัวนี้นะฮะ ตัวที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถวางข้าว วางจานข้าวได้ทำเล่นแท็บเล็ตได้นะฮะมีที่วางแก้วเหมือน ไปนั่งบนเครื่องบินเลยนะฮะเก้าอี้บนเครื่องบินเลยนะครับเพื่อนๆครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับนี่ฮะสามารถเปิดปิดได้นะเพื่อนๆฮะมันยอดเยี่ยมตรงนี้เพื่อนๆฮะนะครับนะฮะโอ้โหแล้วกว้างมากเลยนะครับ แอร์มีแอร์หลังครบมีไฟ ambient light ได้ ตัวใหม่นี้มันมีไฟ ambient light แล้วนะฮะเพื่อนๆครับ คุ้มค่าเบาราคาน่าเป็นเจ้าของมากๆครับกับเจ้า INNOVA คันนี้นะฮะราคาเราลดจาก599วันนี้เหลือ 555,000 บาทเอง นะครับ 555,000 บาทนะครับสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาหรือโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ 0877575757 นะฮะ 0877575757 นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะเอา ไปพอแล้วครับเพื่อนๆฮะ นะผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 9,000 บาท คันนี้ผ่อนเดือนละ 9,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ 9,000 บาทฟรีดาวน์7 ปีนะฮะไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยมีเงินเดือนประมาณ 20,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะมีเงินเดือน 20,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับนะฮะนะครับซื้อเงินสดไม่เสียแวต 7% ด้วยซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต 7% ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสวยมากหล่อมากเท่มากนะครับกับเจ้า INNOVA Crysta 2.8 ดีเซลเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเกียร์ออโต้นะครับนะฮะสีขาวมุกสวยงามมากๆผ่อนเดือนละ 9,000 บาทนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลขไมล์ 170,000 กิโลวันนี้จัดโปรโมชั่นวัน Mother's Day วันคุณแม่นะครับนะฮะก็เราก็ลดให้คุณไปประมาณ 45,000 บาทนะฮะจาก 599 เหลือเพียงแค่ 555,000 บาท คุ้มครองนะฮะเครื่องเกียร์จาก 1 ปี 20,000 กิโลเป็น 2 ปี 60,000 กิโลนะ คุ้มครอง 2 ปี 60,000 กิโลกับเมืองไทยประกันภัยนะครับเพื่อนครับเมืองไทยประกันภัยนะครับนะฮะคุ้มมากๆเลยว่าวันนี้ INNOVA Day นะวัน Mother Day INNOVA Day Mother Day X วัน Mother Day นะครับนะผมขอส่งมอบความสุขความปรารถนาดีสิ่งดีๆให้กับ คุณแม่ทั่วประเทศไทยทั่วโลกนี้นะขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับนะฮะนะครับนะฮะเดี๋ยวอีก5 นาทีเจอกันคลิปนู้นต่อนะครับนะฮะ งั้นรถเข้ามาใหม่ๆเลยนะฮะเพื่อนๆครับนะคันนี้นะฮะเพื่อนๆครับเอ้าไลฟ์ไปเลยก็ได้บ้างนะ รถเข้ามาแล้วนะฮะ คันที่แล้วเราไปหมดแล้วนะฮะเพื่อนๆฮะกับ Honda CRV ผมขายไปหมดแล้วนะครับกับ Honda CRV ให้โทรหาฟังเอากุญแจมาหน่อย ไม่เอาเล่มมาหน่อย Honda CRV นะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ ผมไปหมดแล้วนะฮะสีขาวกับสีเทาเนี่ยนะฮะผมได้มาใหม่แล้วนะครับกับเจ้า CRV คันนี้สวยหล่อมากเฮ้ยนัดคันนี้ปีอะไรยังไงนะนัด รถเพิ่งเข้ามาเลยนัด ปีอะไรนะนัดน้องรัก CRV คันนี้หล่อมากเลยสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆฮะเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองแล้วไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยนะแล้วคันนี้เพิ่งเช็ดเสร็จคร่าวๆยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นะฮะ 2.4e ปี 18 เลขไมล์แสนเดียวนะฮะเลขไมล์แสนเดียวตั้งไว้เท่าไหร่ 658,000 บาทนะฮะตอนนี้รุ่นนี้เราไม่เหลือแล้วนะฮะสีนี้เราไม่มีแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นี่เองนะครับ658นะครับเพื่อนๆฮะสวยขั้นเทพเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะ 658,000 บาทกับ Honda CRV นะฮะได้ฟิล์มลามิน่าด้วยนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ติดฟิล์มลามิน่าด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะนี่ฮะตัวใหม่เลยนะครับนี่ฮะมีหน้า ARL 20C 009นะฮะ สวยมากนะฮะกับเจ้า Honda CRV คันนี้นะฮะรถปี 18 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินล้วนๆนะฮะเบนซินล้วนๆเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะเอาหมุนหนึ่งรอบนะฮะ มาใหม่สดๆซิงๆเลยนะฮะนะครับ2คันที่แล้ว3คันที่แล้วขายไปหมดแล้วนะฮะ คันนี้มาใหม่นะครับเพื่อนๆครับ CRV นะฮะไม่100,000 กิโลแท้ๆเราซื้อที่นี่จำไว้เลยนะเรารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% นะฮะทุกคันเลยนะฮะหากพบเจอว่าเราชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังย้อมแมวหลอกลวงประชาชนไม่มีแน่นอนนะครับ เรามีเล่มทะเบียนตัวจริงทุกคันเลยนะฮะซื้อรถที่นี่เล่มจริงเอกสารจริงนะฮะ ไม่เอาเล่มมานี่เล่มคันนี้เล่มคันนี้เล่มจริงเอกสารจริงไม่ต้องกลัวนะฮะซื้อรถไม่เสี่ยงเลยนะฮะเพื่อนๆครับซื้อรถไม่มีเล่มนี้โคตรเสี่ยงเลยนะฮะอย่าไปซื้อเลยนะฮะผมกราบการันตีเลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะนี่ด้วยความรักและเคารพเลยนะครับซื้อรถไม่เห็นเล่มทะเบียนก็โคตรเสี่ยงนะฮะเพื่อนๆนะเพราะว่าเงินหายากสมัยนี้นะฮะเพื่อนๆครับนะฮะคันนี้ท่าน ทุกท่านนะฮะที่ซื้อรถที่โชว์รูมของเรานะครับโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมไซส์ใหญ่ไซส์เกรด A นะไซส์ big นะฮะไซส์ตอง A พื้นที่กว่า5ไร่เป็นที่ดินของเราเองนะฮะติดถนนใหญ่ตรงข้าม central salaya นะครับเราสร้างโชว์รูมไปกว่า50ล้านบาทนะครับเฉพาะสร้างโชว์รูมนะฮะไม่รวมซื้อที่ดินมานะฮะเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งซื้อที่ดินทั้งสร้างโชว์รูมก็150ล้านบาทเราไม่หนีท่านไปไหนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ว่าท่านได้รถดีเกรด A แล้วได้คนขายที่มีความมั่นใจความแน่นอนความชัดเจนนะครับเราไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะรถคันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะฮะ 2.4 นะครับ E นะฮะขับเคลื่อน2ล้อป้ายแดงคันนี้ก็ประมาณ 1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะฮะวันนี้นะฮะ600,000 58,000 บาทใช่ไหมแบ็ค ใช่ไหม
ใช่พี่
เท่าไหร่658,000ใช่ไหม
658ครับ
658,000 กับรถ SUV นะครับภายในสีดำสวยนะครับ เราเน้นเลยนะเราเน้นขายรถสวยคุณภาพดีเกรด A ไม่หลอกท่านนะครับ เอามาดูภายในกันดีกว่านะฮะ กับสีเทาดำนะสวยมากเลยนะครับ รถสีเทาดำสวยมากเลยนะครับ รถสีเทาดำสวยมากครับกับเจ้า SUV ขนาดใหญ่ที่เขาว่าดีที่สุดในเมืองไทยนะฮะนะครับรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาว่าดีที่สุดในเมืองไทยรุ่นหนึ่งนะฮะผมไม่บอกว่าไม่ดีที่สุดอะไร รุ่นหนึ่งที่ดีที่สุดในเมืองไทยแล้วกันนะครับเพื่อนๆฮะ Honda CR-V เขาได้แบรนด์ Honda นะครับซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกประหยัดน้ำมันศูนย์บริการเยอะไหลถูกเครื่องทนนะครับแล้วก็เขาได้นะฮะเรียกว่าแบรนด์ Honda นะดีไซน์ภายในภายนอกสวยนะฮะถูกใจคนไทยเหลือเกินนะครับและเขาได้คันนี้เนี่ยป้ายแดง 1.5 ล้านวันนี้มันเหลือครึ่งราคาเหลือ 50% ไม่ถึง 50% เพื่อนๆฮะ ป้ายแดงไม่ถึง 50% นะฮะเหลือเพียงแค่ 658,000 บาทนะครับป้ายแดง 1.4 ล้านกว่าซื้อรถสภาพ 90% แต่จ่ายเงินในราคาเพียงแค่นะฮะเพื่อนๆครับประมาณ 45% 40% เองจ่ายเงิน 40-45% แต่ได้รถสภาพ 90% ได้ warranty หลังการขายของผมไปด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ1ปี 30,000 กิโล1ปี 30,000 กิโลเอาไปเลยเพื่อนๆฮะนะครับ แล้วได้ warranty หลังการขาย ซ่อมเครื่องยนต์เกียร์กับเกียร์เครื่องยนต์ที่ Honda 1 ปี 30,000 กิโลได้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับมีปัญหาอะไรเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะน้ำมันหมดเบรกแตกนะครับลืมกุญแจไว้ในรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยนะครับ1ปีนะครับบริการท่านนะครับรับประกันท่าน1ปี 30,000 กิโลที่ศูนย์ Honda เลยนะครับเครื่องเกียร์นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปเปิดภายในดูว่าเป็นอย่างไรบ้างรถยนต์ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพื่อนๆครับ ภายในใหม่มากเลยนะครับยังไม่ได้ล้างรถเลยยังเป็นได้ขนาดนี้ขอชื่นชม เจ้าของคนเดิมจริงๆนะครับด้วยความรักและเคารพพี่ชายที่มอบรถให้ผมมาและเป็น FC ด้วยนะครับ
พี่อิทธิเดชรถสวยครับ
ขอบคุณครับพี่อิทธิเดชครับ
พี่จูรถสวยครับบ้าน CHAWALIT
ขอบคุณมากครับพี่จูครับพี่จูครับขอบคุณจริงๆพี่อิทธิเดชด้วยครับ ขอบคุณ FC จริงๆนะฮะไม่มีท่านไม่มี CHAWALIT วันนี้ไม่มีท่านไม่มีโชว์รูมรถบ้าน CHAWALIT นะครับ นะพูดกี่ครั้งก็ต้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณด้วยความจริงใจเลยนะฮะ นะครับขอบคุณจากใจช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะฮะ นะพี่อิทธิเดชพี่จูผ่านไปผ่านมาที่นี่ แถวตรงข้าม central salaya มาแวะเยี่ยมชมผมนะผมเลี้ยงข้าวนะครับเลี้ยงข้าวนะเลี้ยงข้าวด้วยนะครับนะมากินข้าวฟรีทุกอย่างเลยนะครับ FC ผมทานข้าวฟรีทุกอย่างนะฮะนะครับสวยมากครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 2004 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สอะไรทั้งสิ้นเลขไมล์แสนกิโลเข้าศูนย์ตลอดย้ำนะที่นี่เราขายเลขไมล์แท้อย่างเดียวไม่มีการกอไมล์นะฮะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน ถ้าไปเจอกอมงกอไมล์นะรับประกันอะไรบ้างนะฮะทำไมถึงต้องซื้อรถบ้านคุณชวลิตเพราะว่ามีใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% ทุกคันหากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนและตัดหน้าตัดกลางตัดหลังนะครับถูกต้องกฎหมายทุกประการเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100% นะครับนะฮะนะเอานะเล่มจริงเอกสารจริง มาตรวจสอบได้นะครับมาลองขับได้ฟรีซื้อรถที่นี่เรามีสถานที่นะฮะวันนี้ลูกค้ามาลองรถตะกี้นี้จบรถอะไรไปนะนัท Mazda CX-5 ดีเซล มาลองไป 3-4 คันบอกโอ้โหที่นี่ดีจังเลยนะฮะมาลองขับรถได้โชว์รูมกว้างขวาง5ไร่กว่าลองยาวไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยรถติดๆนะฮะมันเนี่ยลองข้างหน้าข้างจากติดถนนใหญ่ไปด้านหลังผมก็ประมาณเกือบ200 เมตรแล้วครับเพื่อนๆครับนะฮะท่านสามารถมาลองขับแล้วหมุนลูปเนี่ยหมุนลูปตรงนี้หน่อยหมุนลูปตรงนี้นะฮะเพื่อนๆฮะหมุนได้เลยนะฮะตรงนี้นะฮะกว้างมากนะฮะนะครับ และลมเย็นสบายนะเราออกแบบแบบมีการนะฮะออกแบบ ด้วยสไตล์ modern นะฮะตึกเราทุกอย่างดูทิศทางลมหมดเพื่อนๆมาเดิน FC มาเดินซื้อรถเราไม่ร้อนนะฮะสบายอาคารสูงอาคารด้านในก็โปร่งนะฮะติดแอร์นะครับด้านนอกอาคารใหญ่ติดแอร์ด้านในอาคารสูงโปร่งโล่งสบายนะครับนะฮะมีลมผ่านแบบสบายนะแล้วก็ร่มตลอดนะมีส่วนตากแดดน้อยมากๆนะเราพยายามออกแบบดีไซน์อาคารของเราโชว์รูมของเราให้นะฮะมีลมพัดผ่านนะฮะให้ลูกค้ามาเดินดูรถแล้วสบายไม่แออัดนะฮะสามารถก้มเกิมได้ทุกคันเลยนะมีช่องเนี่ยอย่างเงี้ยท่านมาดูรถเนี่ยท่านมาดูรถที่เนี่ยมีช่องเดินดูสบายเลยนะ ไปบางที่เนี่ยโอ้โหก้มจริงยังไม่ได้เลยนะที่นี่นะท่านเนี่ยนั่งก้มรถดูรถจะดูช่วงลงช่วงล่างนะฮะสบายมากจะขอดูห้อย ด้านหลังเรามีศูนย์สวิตอยู่จะดูห้อยดูอะไรยกดูห้อยได้ดูช่วงลงช่วงล่างได้หมดเลยนะครับท่านจะเสียเงินทั้งทีนะฮะผมเข้าใจท่านเลยนะครับเงินมันหายากนะเงินจะออกจากกระเป๋าท่านเนี่ยนะฮะเงินจะออกจากกระเป๋าท่านเนี่ยนะบาทหนึ่ง2 บาท5 บาท10 บาทก็เป็นเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่านต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับจะเลือกซื้อรถมือสองจากใครมีความแม่นยำแค่ไหนมีความชัดเจนแค่ไหนผมเข้าใจท่านนะครับนะฮะผม จะทำทุกอย่างให้สบายใจที่สุดให้เพื่อนๆ เรียกว่า โปร่งใสที่สุดแล้วก็ให้เพื่อนๆเอารถไปใช้แล้วสบายใจที่สุดนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะกับเจ้า CRV คันนี้ก็ ยังไม่มีเจ้าของเพิ่งเข้ามานะฮะ 658,000 บาทรถปี 18 นะครับเบนซินล้วนๆนะฮะนะครับผ่อนเดือนเท่าไหร่นะครับ ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะฮะ ผ่อนเดือนละ 10,500 บาทนะฮะหมื่นนะมีเงินเดือน 22,000 มาออกรถได้เลยนะมีเงินเดือน 22,000 ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับซื้อคนเดียวมาออกรถได้เลยนะ 22,000 ซื้อคนเดียวเรามีสถาบันการเงินดูแลท่านกว่า10สถาบันการเงิน10ไฟแนนซ์10ธนาคารนะฮะไม่ว่าท่านจะติดแบล็คลิสต์หรือไม่ติดแบล็คลิสต์นะสามารถซื้อกับผมได้เลยนะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับ แล้วท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะผมกราบเรียนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะกราบเรียนท่านเลยนะท่านไม่จำเป็นต้องมาแล้วนะฮะหมุนอีกหนึ่งรอบท่านไม่จำเป็นต้องมาแล้วนะฮะตะกี้ซื้อรถผมเนี่ยไม่จำเป็นมาแล้วนะฮะจะซื้อเงินสดก็ไม่ต้องมาเราไปส่งท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับนะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งที่พัทลุงนะฮะเราไปครบทุกจังหวัดแล้วครับเพื่อนๆนะฮะผมกราบเรียนเลยผมไปครบทุกจังหวัดแล้วจริงๆนะฮะนะครับเรามีทีมงานนะฮะดูแลเอารถไปนำรถไปส่งท่าน ถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทางทุกคันทุกครอบครัวนะครับนะฮะผมทำงานตรงนี้มา30กว่าปีผมรู้ว่าผมจะต้องทำอะไรให้กับลูกค้าให้ happy ที่สุดชื่นใจที่สุดเร็วที่สุดตรวจสอบง่ายที่สุดนะให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดนะครับท่านไม่ต้องมาแล้วนะฮะเพื่อนๆครับท่านเพียง โทรแล้วจองกับเซลล์เราทุกคนท่านก็โอนเงินจองมาเสร็จปุ๊บถ้าจะซื้อเงินสดก็ง่ายมากตะกี้จองมา 50,000 ปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราเอารถไปส่งท่านเลยนะครับแล้วก็ท่านจะซื้อเงินผ่อนท่านจองมาแค่ 5,000 บาทท่านรออยู่ที่บ้านเลยวันรุ่งขึ้นเราจะส่งทีมงานนะเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดไฟแนนซ์ไปถึงในบ้านท่านไปถึงที่ทำงานท่านท่านอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็รอที่เพชรบูรณ์เลยรอที่บ้านท่านรอที่ทำงานท่านอยู่จังหวัด มุกดาหารก็รอที่มุกดาหารอยู่จังหวัดศรีสะเกษก็รอที่ศรีสะเกษอยู่จังหวัด ปรานบุรีก็รอที่ปรานบุรีเพชรบุรีก็รอที่เพชรบุรีอยู่จังหวัดภูเก็ตก็รอที่ภูเก็ตอยู่ภาคเหนือ ภาคเหนือก็เชียงใหม่ก็รอที่เชียงใหม่รอที่อยู่เหนือใต้ออกตกอยู่ตรงไหนรอที่ตรงนั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าหน้าที่ไปบริการท่านท่านนั่งอยู่เฉยๆนะฮะท่านอยู่เฉยๆไม่ต้องมาเราทำงานให้มันง่ายๆสั้นๆสบายๆนะครับนะฮะที่นี่คอนเซปต์เราง่ายๆสั้นๆสบายๆกระชับนะฮะแล้วท่านก็จะได้รถที่ของเราไปนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านอ้าวบางคนถามผมมาเยอะเลยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะฮะ เรายินดีคืนเงินจองทุกกรณีนะฮะฟังให้ผมดีๆนะครับเพื่อนๆฮะ ผมเองก็ สร้างโชว์รูมมาขนาดนี้นะฮะเป็นที่ดินของเราเองเราไม่เอาเงินจองท่านมา 5,000 50,000 2,000 10,000 อะไรพวกนี้เราไม่เอาแน่นอนนะครับเพราะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ท่านเราคืนเงินจองท่านทุกกรณีนะครับเราไม่ยึดเงินจองท่านแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ในกรณีที่วงเล็บนิดนึงนะฮะแต่ท่านต้องร่วมมือเรานะครับไม่ใช่ว่าโอนเงินจองมาแล้วยังไม่ไปดูรถแล้วก็นู่นนี่นั่นท่าน จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านท่านยื่นเอกสารอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะฮะแล้วไฟแนนซ์บอกว่าท่านยังไงก็ไม่ผ่านจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่ายังไม่ยื่นเอกสารเลยอย่างเงี้ยนะครับต้องกลับเรียนท่านด้วยนะฮะเพราะทุกอย่างเราก็ตั้งใจทำให้ท่านนะครับเพื่อนๆครับนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านจริงๆเราคืนเงินจองท่านทุกกรณีไม่มีการยื่นเงินจองแต่อย่างใดนะครับนะฮะนี่ความรักและเคารพเลยนะครับ นะฮะถ้าหากเซลล์เราไปยื่นเงินจองท่านหรือไปตุกติกกับท่านรบกวนโทรผมหาผมเลยนะครับเบอร์ 0877575757 จะขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับนะฮะไปตุกติกท่านหรือไปเอาเงินจองการโอนเงินจองโอนเข้าบัญชีคุณชวลิตอย่างเดียวเลยนะครับชื่อชวลิตอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆครับไม่มีบัญชีอื่นนะฮะต้องโอนบัญชีชื่อคุณชวลิตคือผมเอง CEO เองเดียวนะครับเพื่อนครับนะโอเคนะวันนี้ Honda CR-V คันนี้นะฮะ สวยสดงดงามเหลือเกินเพิ่งเข้ามานะฮะนะครับใครชอบรถ นะที่ราคาตกเยอะๆแล้วนะป้ายแดงแพงเหลือเกิน1.4 ล้าน 1.5 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่นะฮะฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ658,000 บาทผ่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณ 1,500 บาทเท่านั้นเองไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะคุ้มค่าเบาราคาเป็นรถที่ขับดีและผมขายดีมากๆเลยนะครับรถปี 18 เบนซินล้วนๆเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีขับเคลื่อน2ล้อ 2.4e นะครับนะสีเทาดำนะครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวให้มีความสุขนะไปทานข้าวที่ไหนนะฮะก็ขอให้ท่าน มีความสุขมากๆนะอบอุ่นกับคุณพ่อคุณแม่นะครับนะฮะวันนี้เป็นวัน Mother's Day วันคุณแม่นะครับก็ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขจริงๆนะฮะนะครับโชคดีนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับนะครับ